นี่นะครับ มาแล้วนะครับ คุณแม่มาแล้วนะครับ คุณแม่ คุณแม่กับน้องพอใจมาแล้วนะครับ คุณแม่เอ่อ ร่างกายปกติแข็งแรงสมบูรณ์ ลูกปกติครับออกมา ดูดนมจบๆเลยนะครับ น้องพอใจ <laughs> เพิ่งฝึก เพิ่งฝึกดูดนม เพิ่งฝึกดูดนม เพิ่งดูดเป็นเมื่อ สามสิบวิ เงียบกิ๊บเลย <laughs> กลัวโดนนมแม่ วิดีโอคอลหาเจรอนกัน